กระท้อนแบบนี้จะกินเปล่าๆก็ดูธรรมดาไป มาตำกระท้อนทรงเครื่องกันดีกว่า ตำแบบนัวๆหอมน้ำปลาร้าเครื่องแน่นๆทั้งกุ้งหมึกปูดอง รับรองว่าแซ่บหลายๆเด้อจ้า เริ่มจากปอกกระท้อนก่อนนะคะ ปอกเสร็จแล้วแช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้ดำค่ะ มาตำเครื่องกันได้เลยจ้า พริกจินดาแดง พริกแห้ง กระเทียม โขลกแค่พอให้เข้ากันนะคะ เติมถั่วฝักยาว ถั่วลิสงคั่ว ตำแค่พอหยาบๆ ใส่น้ำตาลเคี่ยว น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าต้มสุก กะปิ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ โขลกเบาๆให้เข้ากันนะคะ แล้วชิมรสให้นัว เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี นำกระท้อนที่แช่น้ำแล้วมาสับให้ทั่วลูก แล้วปาดลงครกทั้งเนื้อและเม็ดเลยจ้า โขลกให้น้ำซึมเข้าเนื้อกระท้อนเลยนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งแช่น้ำไว้ กุ้งต้ม หมึก ปูดอง คลุกเคล้าเบาๆอีกทีให้เข้ากัน แค่กลิ่นก็หอมฟุ้งกลืนน้ำลายแล้วจ้า
แล้วเทใส่ถาดโรยด้วยผักชีฝรั่งอีกนิดตำกระท้อนทรงเครื่องก็พร้อมแซ่บแล้ว
เนื้อกระท้อนนุ่มฉ่ำ ใครชอบทานกระท้อนต้องลองเมนูนี้